เอ้า แฟลชคือออก
เจ้าเปิดแฟลชมันก็ออกแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มื้อนี้ได้หนวดหมึก มื้อนี้ได้หนวดหมึก คึดอยาก คึดอยาก พี่น้อง คึดอยาก เอ้ย ว่ามันคักเลยบาดนี้
จับจาบนำกัน
ว่ามันจับจาบเลย มามามาพี่น้องมาจับจาบนำกันเด้อ
สดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้ม สุดยอด สุดยอด
เออ พ่อ เอาแฟลช แฟลช
เทื่อแรก พี่น้อง เทื่อแรก บ่เคยจักเทื่อดอก นี่ล่ะเทื่อแรก <laughs>
หมึกทาโกะ หมึกญี่ปุ่น
เขาเอิ้นหมึกอิหยังกะ
หมึกทาโกะ
หมึกทาโกะพะนะเขาว่า โอ้ แต่ชื่อก็พอแฮงแล้วพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับผม